สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็น วาระพิเศษเป็น อี พี พิเศษนะครับ วันนี้ เราจะ ให้ของขวัญพิเศษกับเพื่อน พิเศษของผมคนหนึ่งนะครับ ก็ เพื่อนผมคนนี้เนี่ยเวลาผมตัดต่อวิดีโออะไรมีข้อมูลอะไรที่ไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับ One Piece ผมมักจะถามเขาเนี่ยแหละฮะว่าเฮ้ยรู้จักไหมเขียนยังไงดีอะไรน่าสนใจในตัวละครตัวนั้นของ One Piece นะครับ ก็ถาม เพื่อนสนิทของผมคนนี้มาเรื่อยๆ เพราะนั้นจริงๆแล้ววันนี้ไม่ใช่วันเกิดเขานะครับเพราะวันเกิดเขายังห่างจากวันนี้อีกสี่วัน แต่ว่าด้วยการที่พวกเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วล่ะ เวลาในการที่จะมารวมตัวกันแบบสมัยก่อนๆมันก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นนิดนึง นั้นวันนี้มีโอกาสเจอกันก่อนที่จะไปเตะฟุตบอลกันนี่ก็ไม่ได้เตะฟุตบอลด้วยกันมานานนะครับ ก็ไม่รู้ว่ากระดูกกระเดี่ยวจะเป็นยังไงอยู่ แต่ก่อนที่จะไปเตะฟุตบอล เราจะมาแกล้งเซอร์ไพรส์ ให้ โดยที่ผมจะชวนเขามา unbox นะครับ จะชวนเขาบอกว่ามาช่วยมา unbox กันหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ขมวดปิดท้ายด้วย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมจะ ให้เป็นของขวัญพิเศษกับเพื่อนคนนี้นะครับ ยังไงแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะชอบไหม มันจะนั่นไหมเซอร์ไพรส์ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มากนะ เพราะมันเห็นผมซื้อของพวกนี้มาเยอะแยะอยู่แล้ว แต่ว่า ก็ แต่ชิ้นเนี้ยเป็นของของมันนะครับผม ยังไงก็มาดูกันเลยดีกว่า ใจเย็นมึง กูกูจะ ให้ช่วยรีให้ช่วยอ่านมันรีวิวข้างบนมึงมึงถ่ายแต่ตอนนี้เลยเหรอ
รีวิวเดี๋ยวเข้าเลยนะ
มา วันนี้เราได้แขกพิเศษนะครับ เป็น กูรูวันพีซ คนนี้นี่เป็นคนที่คอยให้ข้อมูลกูตลอดเวลา เพราะนั้นวันนี้เราจะ
เอาโซดาไม่เป็นไรโซดาไม่เป็นไร
ฮะ
โซดาไม่เป็นไร
แล้วมึงชูโซดามาเวลากูเอาลงไปกูจะโดนจับไหมเนี่ย อ๋อโซดาไม่เป็นไร
เล่าโอเค
มามามา โอเค วันนี้เราจะไปแบบด้วยความรวดเร็วเดี๋ยวที่เหลือเราจะไปตัดกันเอาเองนะครับ เราก็อย่างที่บอกว่าเรามี เรียกว่ามึงเรียกมึงเรียกว่ามึงเป็นกูรูได้ไหม แต่ผมเรียกมันเป็นกูรูนะครับ เพราะว่าเวลาผมมีปัญหาเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเรื่องวันพงวันพีซเนี่ยอ๋อไม่ไม่ มึงไม่ต้องมาอยู่ไกลตลอดก็ได้อินเสิร์ตมั่งใกล้ๆเดี๋ยวค่อยไปตัดเอาเองแต่เสียงใช้ได้หมดเออเออ เห็นไหม นี่คือสภาพของผู้ใหญ่อายุสี่สิบกว่านะครับกูรูนะครับกุญแจรถก็วันพีซนะครับผม เคสก็วันพีซอ่ะวันนี้เนื่องจากคุณไม่เคย unbox ผมให้คุณ unbox แล้วก็ ยกขึ้น วันนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะเอามา unbox อาจจะจริงๆตัวนี้มันออกมาค่อนข้าง จะเรียกว่านานไหมไม่อาจจะไม่นานเพราะว่า มัน สองพันสิบเก้า นะมันแค่ยังไม่ถึงปีหรอกจริงๆมันคือลูฟี่ เกียร์ เกียร์อะไรสักเกียร์นึงนี่แหละ อ่า
เกียร์สามนะ
เกียร์สามใช่ไหม ว่ามันเขียนสามนี่เกียร์สามของค่าย เจ ซี Studio โอเค อันนี้จะเป็นฐานชั้นแรกนะครับผม อ่ะกูให้มึงเปิด เพราะว่า ชิ้นนี้คือของขวัญมึง Happy Birthday to
โอ้โห
you
หายแล้ว
เพราะฉะนั้น ที่เอามาเปิดเนี่ยนอกจาก Happy Birthday มึงล่วงหน้าแล้วเพราะว่า วันที่แปดเราก็ไม่รู้ว่าพี่อ่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ที่ออฟฟิศหรือเปล่าหรือว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนเพราะนั้นเอาไปก่อนแล้วสาเหตุที่ต้องมา unbox ด้วยก็เพราะว่า ถ้าไม่เคยเล่นมาก่อน ค่อยๆช่วยกันต่อใช่
ไม่เป็นแน่
วิเห็นไหมชัดไหม เห็นไหมครับว่านี่ สามสิบเจ็ดจากทั้งหมดสองร้อยสามสิบชิ้น เป็น International Worldwide เพราะนั้นมีอยู่สองร้อยสามสิบตัว อ่ะมัน สวยงามมากหนึ่งต่อหก ไม่ต้องใหญ่ มหาศาลแต่ว่าตัวล็อก กับตัวชิ้นงานออกมาแล้วดูสวยงามแล้วก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะมากด้วยความละเอียดมีเท่ากันกับสเกลใหญ่หน้าตาลูฟี่ได้มาก สวยงามในตัวของมันแบบนี้นะจ๊ะ
เอากดเชิญข้างหลังเลยครับ
Happy Birthday ครับผมรับมอบเลยครับรับมอบ
กูต้องกูอยู่ข้างหลังนะครับ
รับรับมอบเลยครับรับมอบเลยครับ
รับมอบแล้วครับ
เออเออเออดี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 เออเออ
พี่พี่รับมอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วอ่ะ
ช่วยกูเก็บด้วย
ไม่เป็นไรกูให้กอกของกูละมึงเก็บกลับกันเองแล้วกันกูไปเตะบอลแล้วโชคดีเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูไปแล้วกูไปแล้ว